ท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเจ้าแม่รถทัวร์หรือขนส่งรถทัวร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั้น คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากที่เรียกกันว่าเจ๊เกียว หรือชื่อจริงๆก็คือสุจินดาเชิดชัย เจ้าของบริษัทรถทัวร์เชิดชัยทัวร์ เรียกกันว่าเป็นหญิงนักสู้คนหนึ่ง ที่สามารถทำธุรกิจได้ถึงหมื่นล้าน เรียกว่าเป็นหญิงแกร่งในสมัยก่อนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามวิกฤตเศรษฐกิจ รวมกระทั่งน้ำมันแพง และที่สำคัญก็คือวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ว่าเจ๊เกียวหรือสุจินดาเชิดชัยนั้น ก็ผ่านมรสุมปัญหาหนักๆเหล่านี้มาได้ด้วยความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องมาพูดถึงประวัติมาพูดถึงสิ่งต่างๆที่เจ๊เกียวสุจินดาเชิดชัยนั้น ทำมาสู้มาจนกระทั่งตอนนี้ชีวิตของเจ๊เกียวนั้นได้จากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดตำนานเจ้าแม่รถทัวร์ของทางภาคอีสานเหลือไว้แค่เพียงชื่อเสียงต่างๆที่ทางเจ๊เกียวนั้นได้ทำเอาไว้เล่าความตามอดีตก็จะมาพูดถึงหญิงนักสู้คนนี้นิดหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของเขานั้นต่อสู้มาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ๊เกียวนั้นจบแค่ป สี่ แต่ว่าสร้างธุรกิจได้เป็นหมื่นล้าน เจ๊เกียวหรือสุจินดาเชิดชัยนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่จังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่เจ๊เกียวนั้นทำเมื่อก่อนก็คือทำเหมือนกับคนทั่วๆไปปกติ นั่นคือมีความฝัน แต่ว่าความฝันของเขาเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆ คืออยากเป็นนักก่อสร้าง สร้างตึกสูงๆ ไว้ไปกินข้าวดูดาว แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เด็ก แล้วก็เรียนแค่ชั้นป สี่ เท่านั้น พ่อแม่นั้นต้องการให้ออกมาช่วยครอบครัว แล้วก็เลี้ยงน้องอยู่กับบ้าน แต่ว่าความฝันที่เจ๊เกียวฝันไว้มากมาย ไม่ทิ้งแน่นอน กลับมุ่งมั่นในการที่จะตั้งใจทำงานเพื่อจะพ้นความยากจนความลำบาก มันเลยเป็นแรงผลักดัน เป็นสิ่งสำคัญที่เจ๊เกียวนั้นต่อสู้มาตลอด ที่สำคัญก็คือว่าเจ๊เกียวนั้นมีวิธีคิดและการบริหารงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารคน อย่างที่ทราบๆกันอยู่ว่าเกิดวิกฤตอะไรมากมาย แต่ก็ผ่านมาได้ จากครอบครัวที่ยากจนมีพี่น้องทั้งหมด สิบ คน ตัวเองเป็นคนที่หกเนี่ย ภาพต่างๆที่เขาเห็นในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเห็นแม่ของตัวเองร้องไห้จากการทะเลาะกับพ่อเป็นประจำก็เลยเกิดความคิดที่จะดูแลพี่น้องให้สุขสบาย นี่แหละเป็นแรงกระตุ้นทำให้เจ๊เกียวนั้นเป็นคนขยันตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งนะครับ แต่ว่าจบได้แค่ป สี่ เพราะว่าต้องออกมาช่วยพ่อแม่ ขายของชำอยู่ที่บ้าน และก็ช่วยทุกอย่างในบ้าน ช่วยดูแลน้องๆด้วย ด้วยความที่อยากจะรวย เพราะว่าตัวเองนั้นยากจนมา เจ๊เกียวก็เลยเป็นคนที่ประหยัด ไม่ซื้อเสื้อผ้าเข้าของอะไรต่างๆพวกนี้ที่ไม่จำเป็น อายุ สิบเก้า ปีเนี่ยก็ได้แต่งงานกับคุณวิชัยเชิดชัย คุณวิชัยนั้นเป็นเจ้าของอู่ต่อรถที่ขยายกิจการ จากอู่ต่อรถก็เป็นธุรกิจรถโดยสารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ และที่สำคัญเนี่ยก็คือให้เจ๊เกียวนี่แหละ เป็นคนดูแลเป็นหัวหน้าสำคัญเลย จากตอนแรกเนี่ยมีรถแค่เพียงหนึ่งคัน ที่วิ่งอยู่เส้นทางโคราชก็คือนครราชสีมาเนี่ย แล้วจากการที่เจ๊เกียวนั้นดูแลอย่างที่ทราบๆกันอยู่นะครับ ด้วยความที่มีความฝันมีความประหยัด อยากหลุดพ้นความยากจน ความวิริยะอุตสาหะต่างๆ เจ๊เกียวก็ทำตรงนี้ให้เป็นความจริงได้ โดยจากรถโดยสารเพียงหนึ่งคัน เจ๊เกียวก็สามารถเป็นเจ้าของผู้ประกอบการรถทัวร์จากเล็กๆกลายเป็นใหญ่แล้วก็กลายเป็นรายใหญ่ของประเทศ มีเส้นทางเดินรถทั้งภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือ รวมกระทั่งมีธุรกิจรถโดยสารไม่ประจำทางอีกมากมาย รวมแล้วเกือบพัน เรียกว่าตลอด หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าความสามารถของเจ๊เกียวนั้น สามารถทำให้ธุรกิจเล็กๆของตัวเองที่แต่งงานกับสามีจากอู่ต่อรถ กลายเป็นรถทัวร์ขึ้นมาเนี่ยด้วยความสามารถของเจ๊เกียวสุจินดาเชิดชัยนี่แหละ โดยอย่างที่ทราบๆกันอยู่นะครับว่าก็จะตั้งบริษัทของตัวเองที่เราได้ยินกันก็คือเชิดชัยทัวร์นี่แหละ ก็การประกอบการอะไรต่างๆนั้นก็มีขาดทุนบ้างกำไรบ้างบางทีวิ่งไปขาดทุนทุกวันก็ต้องพยายามที่จะบริหารให้ได้ ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆ อย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเกิดปัญหาน้ำมันแพงเนี่ยเจ๊เกียวก็พยายามที่จะบริหารให้ได้ ถึงแม้จะขาดทุนแต่ก็พยายามที่จะให้ผู้โดยสารนั้นไม่มีภาระตรงนี้ถึงแม้อาจจะต้องพยายามจะขอขึ้นค่าโดยสารต่างๆ แต่ก็ไม่ถึงกับสำเร็จเท่าไหร่ บางครั้งก็ต้องเอาทรัพย์สินต่างๆของตัวเองนั้นออกมาขาย เพื่อจะให้เชิดชัยทัวร์หรือรถทัวร์นั้นวิ่งต่อไป เรียกกันว่าเอาออกมาขายเยอะแยะไปหมด ในช่วงวิกฤตที่น้ำมันแพง เพราะหลังจากนั้นเนี่ยวิกฤตใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตที่ใหญ่ เพราะว่าทำให้ผู้โดยสารที่จะไปรถทัวร์ต่างๆนั้นแทบจะไม่มีเลย และต้องมีการป้องกันรวมกระทั่งบางครั้งก็ต้องหยุดการวิ่งรถทัวร์รถโดยสารต่างๆ ทำให้ประสบความขาดทุนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าก็มีทั้งพนักงานอยู่ด้วย เรียกว่าตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามีทั้งความเหนื่อยท้อแท้ ไม่มีกำลังใจต่างๆแต่ว่าเจ๊เกียวนั้นก็สู้เต็มที่เพราะว่าเขาเกิดมาคือนักสู้และก็ไม่เคยร้องไห้ไม่เคยเสียน้ำตา ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้แม้แต่ในช่วงสามีนั้นเสียชีวิตลงไป เจ๊เกียวเองก็ไม่เคยร้องไห้ เพราะว่าคิดว่าตัวเองนั้นต้องต่อสู้และต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อดทนไปให้ได้ สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จผ่านวิกฤตต่างๆได้และก็ฟื้นฟูกิจการเดินรถของตัวเองขึ้นมาเรียกกันว่า กลายเป็นเจ้าแม่ของรถทัวร์ในขณะนั้นบางคนก็เรียกกันว่ามาเฟียเหมือนกันเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีลูกน้องส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทั้งรถทัวร์ทั้งคนขับทั้งช่างต่างๆก็ประมาณเป็นพันๆคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าพนักงานทั้งหมดนั้นให้ความรักนับถือและก็ยำเกรงเจ๊เกียวเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเจ๊เกียวนั้นช่วยเหลือทุกคนที่เป็นพนักงานของตัวเองและก็สอนให้รู้จักการใช้เงินเก็บเงินแต่ก็มีบางส่วนต้องพูดกันแบบนี้เลยว่าลูกน้องบางคนเนี่ยอาจจะโกงมาบ้าง แต่ว่าบางคนนั้นโกงไปเพื่อเอาไปต่อยอดในการซื้อบ้านซื้อนาส่งลูกเรียนต่างๆเพื่อดูแลพ่อแม่ตอนแรกก็จะโกรธ เจ๊เกียวบอกว่าพอทราบเหตุผลต่างๆก็ต้องอภัยให้แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายกับเรื่องผู้หญิงต่างๆเหล้าเบียร์เนี่ยเจ๊เกียวบอกว่าไม่ให้ทำแน่นอนและตัวเองก็สอนลูกน้องพนักงานของตัวเองแบบนี้มาตลอด เพราะว่าตัวเองได้ผ่านชีวิตที่ยากลำบากกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ใช้สิ่งต่างๆที่ตัวเองทำคือประหยัดมัธยัสถ์ซื่อตรงต่างๆจนกระทั่งประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของตัวเองก็ต้องพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับว่าเจ๊เกียวนั้นได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เองด้วยวัย แปดสิบแปด ปีเรียกกันว่าการจากไปของเจ๊เกียวสุจินดาเชิดชัยนั้นทำให้ปิดตำนานนักธุรกิจหญิงแกร่งแห่งธุรกิจรถทัวร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโคราชเชิดชัยทัวร์นี้ปิดตำนานของเจ๊เกียวไปก็คงจะต้องเป็นทางญาติทางลูกๆนั้นสืบสานกิจการต่อและเจ๊เกียวนั้นก็คงเป็นตำนานคงเป็นบทเรียนที่น่าจะศึกษาที่เจ๊เกียวสุจินดาเชิดชัยได้ใช้วิธีต่างๆจนผ่านอะไรต่างๆมากมายอุปสรรคมากมายผ่านพ้นไปด้วยดีจนถึงวาระสุดท้ายบั้นปลายชีวิตของตัวเองที่ได้พักผ่อนอย่างสงบ ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปกับสุจินดาเชิดชัย หรือเจ๊เกียวเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทยนะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆได้กับเล่าความตามอดีต กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ